ราศีกุม ดวงชะตาหลังวันที่ 15 พฤษภาคม ชาวราศีกุม หลังจากใกล้จะผ่านพ้นเดือนพฤษภาคม จะมีดวงดาวหลายดวงหนุนดวงชะตาของชาวราศีกุมอยู่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี และจะดีต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน และดวงด้านโชคลาภของชาวราศีกุม ถือว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น การงานหากผ่านพ้นช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้ว จะถือว่างานที่ทำอยู่ก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย เป็นรูปเป็นร่าง ไม่วุ่นวายเหมือนช่วงที่ผ่านมา สำหรับคนที่ว่างงานก็จะเริ่มเห็นช่องทางในการทำงาน จะมีโอกาสจะมีงานทำได้อย่างแน่นอน หลังจากเข้าสู่เดือนมิถุนายน ชาวราศีกุมจะเห็นช่องทางการทำเงินเพิ่ม อาจจะมีรายรับเพิ่มเข้ามามากกว่า1ช่องทาง สำหรับชาวราศีกุม ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์ เรื่องการพูดการจา เป็นคนพูดจาไพเราะ มีคำพูดที่เป็นเสน่ห์ สามารถโน้มน้าวคนหมู่มากได้ หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นคนพูดเก่ง พูดจาน่าเชื่อถือ ซึ่งการที่ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดี ทำให้คนรอบตัวให้ความรัก ให้ความเมตตา และเข้ากับคนได้ง่าย ชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจถึงใจนักเลง ไปไหนไปกัน ชอบอยู่กับเพื่อน ชอบอยู่กับคนรู้ใจ ซึ่งชาวราศีกุมส่วนใหญ่จะไม่ชอบอยู่คนเดียว และทำให้ชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะอยู่บ้านไม่ติด มีธุระมีนัดกับเพื่อนฝูงอยู่บ่อยครั้ง ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีกุมกำลังย้ายเข้าไปสู่ในทิศทางที่ดี เราจึงควรที่จะรู้ว่าอะไรที่ทำแล้ว จะเป็นการเสริมดวงชะตา และอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำ เพราะอาจจะเป็นการฉุดรั้งดวงชะตาของเราได้ ทิศที่เป็นมงคล ทิศที่เป็นสิริมงคลถูกโฉลกกับชาวราศีกุม ก็คือทิศตะวันออก ถือว่าเป็นทิศที่ให้คุณ เสริมดวงเสริมโชคลาภ ด้านทิศเหนือก็ถือว่าเป็นทิศที่ให้ความสุขภายในบ้าน ให้ความร่มเย็นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ในด้านทิศที่ไม่เป็นมงคลกับชาวราศีกุมก็คือ ทิศตะวันตกและทิศใต้ หากโต๊ะทำงานหรือตู้เซฟหันไปในทิศทางนี้ อาจจะทำให้เกิดปัญหาติดขัดการเงินต่างๆ เนื่องจากทิศทั้งสองนั้นเป็นทิศของธาตุไฟ ตามศาสตร์ของฮวงจุ้ย ไฟที่ร้อนจะทำให้ไม่มีความสงบสุข สำหรับหน้าบ้านประตูทางเข้า ควรที่จะมีต้นไม้ที่เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชาวราศีกุมภ์ก็คือ ต้นเข็ม ต้นเฟื่องฟ้า และขนุน ต้นเข็มแสดงถึงความฉลาดหลักแหลม ต้นเฟื่องฟ้าแสดงถึงการเสริมคุณค่าในชีวิตให้สูงขึ้น สดใสเบิกบาน ขนุนแสดงถึงการหนุนนำการเสริมในทุกๆเรื่อง ที่เป็นสิริมงคลกับเจ้าของบ้าน สำหรับสีที่เป็นมงคลที่เสริมในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภ การเงินและความรัก ก็คือสีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงิน ซึ่งสีทั้ง3สีนี้เป็นสีที่ถูกโฉลกกับชาวราศีกุมภ์ และเกี่ยวพันกับการเงินของชาวราศีกุมภ์โดยตรง 3 ข้อที่ชาวราศีกุมภ์ควรที่จะระวังในช่วงนี้ 1. ระวังเรื่องการเดินทาง ชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะมีการเดินทาง ใช้รถใช้ถนนบ่อยครั้ง จึงควรที่จะต้องระวังการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง เพราะดวงชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่บ้าง 2. ระวังปัญหาสุขภาพ เนื่องด้วยชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะจริงจังกับงาน อาจจะทำงานล่วงเวลาหรือทำโอทีอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งอาจจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่อยู่ ให้ชาวราศีกุมภ์ระวังเรื่องสุขภาพ อาจจะเจ็บป่วยหรือล้มหมอนนอนเสือได้ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ระวังเรื่องโรคระบาดที่มาตามฤดูกาลต่างๆไว้ด้วย 3. อย่าไว้ใจใครเด็ดขาด เนื่องจากชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะเข้ากับคนง่าย รู้จักคนหมู่มาก ทำให้เข้าถึงคนหลายกลุ่ม มีโอกาสที่จะมีคนรู้จัก และจะมีการขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าเป็นการขอกู้เงิน ขอยืม หรือให้เซ็นค้ำประกันต่างๆ หรือเซ็นสัญญาเงินกู้ ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทำใจให้หนักแน่นใจแข็งเข้าไว้ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ มีโอกาสที่จะต้องมานั่งหรือเกิดความกังวลเกี่ยวกับปัญหาด้านการเงินได้เช่นกัน ก็เป็นแนวทางการใช้ชีวิตในแต่ละวันของแต่ละคนนะครับ การใช้ชีวิตอย่างประมาท การใช้ชีวิตแบบไม่มีสติ จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ ความวุ่นวายต่างๆตามมา ซึ่งการใช้ชีวิตในแต่ละวัน ควรที่จะมีเหตุผล และมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ